สวัสดีค่ะเราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ ภูเก็ตค่ะ
หน้าร้านหมอมูดงค่ะ และนี่คือการถ่ายทำระหว่างที่เราต้อง social distancing กันนั่นหมายความว่าเราต้องห่างกัน
หนึ่งเมตร
เราต้องมีการวัดอุณหภูมิ
เราต้องมีการใช้แอลกอฮอล์เจล
เราทำอย่างถูกต้อง แต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวทำให้เราออกไปร้านอื่นไม่ได้ เราก็เลยต้องทำการสั่งมากินค่ะ
ค่ะ
เจือนๆเหมือนศูนย์ข่าวภาคใต้เหมือนกันเนาะอย่าเปิดอย่าเปิด
กินอะไรอ่ะ วันนี้ก็คือว่าจองทริปไว้
ใช่จริงๆเมื่อกี้จองทริปไว้
จองทริปไปแบบไปภาคใต้ไปเที่ยวแล้วคือไปไม่ได้แล้วรู้สึกว่าแบบอยากกินอะไรที่มันแบบใต
ไปภูเก็ต อืม อยาก้อาหารใต้มาก พูดตรงๆว่าเวลาถ้าปอกับกี้ไปภูเก็ตเนี่ยมันก็จะมีหลายร้านที่กิน หนึ่งในร้านที่ไปกินทุกครั้งคือหมอมูดองก็คือด้านหลังนี้นะคะ
ๆใช่ ถามว่าใช่ทำไมไม่เคยไป
ฮาวแม่ไม่เคยไปหรอ
เอา พูดตรงนี้เลยว่า <laughs> ไม่เคยไปภูเก็ตมาก่อนเลย
แสดงว่าทริปที่จองแล้วล่มก็คือครั้งแรกหรอแต่ว่าหมอหมูดงอร่อยมาก
<laughs> ครั้งแรก หรอ
ทีเนี้ยพออยากกินหมอหมูดงปุ๊บก็ไม่รู้จะไปกินยังไง เพราะมันไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น
เดินทางไม่ได้
ก็เลยปรึกษาเพื่อนของเราสองคนก็คือโจจีน่าคารามูตี
อินเสิร์ตรูป
โจเป็นกัปตันเครื่องบินสายการบินแอร์เอเชียซึ่ง อี พี นี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ แต่อยากจะมาเล่าว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่า
ค่ะ
Our Market ก็คือลูกเรือของ แอร์เอเชีย เนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะให้ลูกเรือตามแต่ละจังหวัดต่างๆเนี่ยไปตามหาร้านอาหารอร่อยๆ
ตามหาของดีของจังหวัดอาหารอร่อย่อร่อย
ใช แล้วก็เอามาส่งเข้าไปตามเส้นทางต่างๆ เช่นอย่างเราอยู่กรุงเทพ เราแจ้งไปเข้า ไลน์ at our market อยากกินหมอมูดงใช่ไหมลูกเรือที่ภูเก็ตก็จะไปซื้อหมอมูดงขึ้นเครื่อง แล้วลูกเรือที่กรุงเทพเขาก็จะมาส่งตามบ้านให้เราอีกเป็นการหารายได้ให้กับทั้งลูกเรือ แล้วก็ตามร้านต่างๆ ตามทุกจังหวัดนี้แม่
แล้ววันนี้ก็คือแบบ อยากกินนะแม่โทรหาโจไหม แล้วปลอมจะไม่ได้โทรกดโทร
เออ
อาโจเอามาให้หน่อยชุดใหญ่เอามาเดี๋ยวนี้เพราะว่ากี้กับอบหิวมากค่ะ วางบอกว่าสองนาทีได้
มาจากหมอมูดงเหรอ
สองนาทีบินมา
มาจากที่เนี่ยเหรอ
จากที่นี่เลย เฮ้ยมาเร็วมากเลยอะ
พอเขาแพ็คมาปุ๊บเราต้องทำไม
ต้องเวฟ
เวฟ พอเราสั่งมาเราก็ต้องยอมรับว่ามันจะต้องมีการแพ็คมารูปร่างมันอาจจะไม่เหมือนกินที่ร้านแต่อร่อยแน่นอนเหมือนเดิมกับข้าวเยอะโทรตามเพื่อนไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะ น้ำพริก ตามใครไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอ
อ๋อ
ของรออยู่ด้วย
อะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำกับข้าวทีละอย่าง
อันนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ
ต้มส้มลำเพ็งครับเป็นเหมือนผักป่าเงี้ยครับ
เป็นผักบ้านป่าบ้านป่าอย่างเงี้ยเหรอ
เห็ดบ้านป่าผักเผ็ดว่ะ
ไม่ได้ให้กินเลยหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะอ่ะแม่กี้กินเลยนี่
แล้วน้ำสีม่วงนี่เกิดจากอะไรอ่ะผัก
มึงถามกูเหรอ
น้องลำเพงเหรอ
น้องลำเพงน้องลำเพงมันเป็นต้มส้ม
น้ำลายไหล
เล่าเล่า
เขาใส่ปลาอะไรปะหรือปลาหมึก
เนี่ยพอกินกันเองที่บ้านพอมีคำถามใครตอบ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอันเนี้ย
เสียงดังทำไมอ่ะตกใจนี่
แต่มันอร่อย
อืม
ผักลำเพิ่งเคยกินผักลำเพงครั้งแรกมันคือมีความหนึบหนึบค่ะ
อร่อย นี่อันนี้กินได้แล้วอุ่นให้แล้ว
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเมนูหมูทอดใบมะกรูด
หมูสามชั้นทอดใบมะกรูด
เออที่หมอมูดงเขาจะดังหมูมะกรูดกับหมูสามชั้นคั่วเกลือ
กินได้ยังอ่ะ
กินได้แล้วหิวเหรอ
อืม ต้องแก้มมะกรูดอีก อืมอร่อยมากเลยอะไรต่อดีวะนี่เหรอ
นี่นี่ไงมาอันนี้
นี่คือปลายัดไส้ที่เป็นของดีของเขา
ของอ่ะแม็กกี้ลองดู
ที่คนต้องสั่งใช่ไหม
แม็กกี้ลองแหวะดูแล้วจะได้กิน
แม่จะแซะ อุ้ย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 นี่เหมือนมีเขาเรียกว่าอะไร
มึงมึงกูไม่มีทางไป ไม่มีทางไป
แม่แม่แม่มาทางนี้ก่อน
เกือบตายนะเกือบตายนะแต่ไม่กล้ากรีดออกมาอ่า
ดูนะมันมีไส้เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนห่อหมกเหรอข้างในอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันคือห่อหมกแม่
ตักให้แม่ก่อนอ่ะเอาไป
อุ้ยอุ้ยเลิศเลิศเลิศ ขอกินสักคำนะคะ
เดี๋ยวแล้วก้างปลาหายไปไหนอะ
เขาเอาก้างปลาออก
วิจิตรขนาดนี้เลยเหรอก็คือเลาะ
ใช่อันนี้คือเมนูดังมากเขาเหมือนเอาก้างปลาออกแล้วก็เอาปลาไปทำเหมือนห่อหมกเนาะแล้วก็ยัดเข้าไป
ก็คือเลาะก่อนเงี้ยเหรอ งั้นแปลว่าก็ฉีกกัดทั้งตัวได้เลยอะสิ แม่หมอมูดงลง
อ่ะ
องค์หมอมูดงลงแม่
พระบิดาพระบุตรพระจิตรอมร
อืมอร่อยจริงๆอ่ะ
นี่ไง
อุ๊ยอันนี้อร่อยมากแล้วเผ็ดด้วยอะชอบ
อร่อย
รสชาติจะเป็นแบบมีกลิ่นปลาเลยแล้วแบบว่าเผ็ดๆอะ
ถ้าไปหมอมูดงอะค่ะแนะนำให้ไปวันธรรมดา
ทำไมอะ
วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก
แล้วต้องจองไหมหมอมูดงเนี่ย
เขาไม่รับจองแล้วจ้า
ก็คือต้องเข้าไปเองเหรอเมื่อกี้เห็นว่าอยู่ริมน้ำต้องพายเรือเข้าไปปะ
อืม ถนนใหญ่มันตัดเข้าถึงหมดแล้วมึง
ไม่แล้วจะบอกว่าจองทุกอย่างไม่หมดแล้วที่ติดคอ
นอกจากนั้นที่เมนูดังของที่นี่ก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหอยอะไรนะน้องหอยขมผัดใบชะพูที่หมอมูดงค่ะ
มาก นี่ขนาดสั่งมากินนะ
เอออร่อยมากเลยอ่ะ
ยังอร่อยขนาดเนี้ยถ้าไปกินที่ร้านคือยังไงวะ
ตอน ตอนแรกกังขาตอนรูปลักษณ์ที่มันมานิดนึงอุ้ยมันสีไม่เหมือนที่ร้านแต่อร่อยมากเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่ามันจริงมันรสชาติมันแบบอร่อยมาก
หืม
อือหือ
เนี่ย
นั่นน่ะ
กูบอกแล้วไง
ไม่เคยชวนไปเลย
ก็บอกให้ไป
เลี้ยงลูก
อร่อย
พอได้ยินคนว่าหมอมูดงอะเอาจริงอันแรกคิดว่าเป็นแบบทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
หมอเขามู่ไงบ้าง
ต้องเป็นอาหารที่แบบเซ่นไหว้ดวงวิญญาณแห่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะใช่ไหม
กูว่ามันเป็นเรื่องของกรอบประสบการณ์ด้วย ถ้าคนที่มันไม่ได้รับรู้เรื่องพวกนี้แต่เด็กเขาก็จะโยงไปไม่ถึง
กินปลาจิ้งจั้งดีกว่า เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ชิงชัง
ปลาจิงจังทำไมที่บ้านเรียกปลาจิงจังวะแม่เรียกปลาจิงจัง
นะครับ เออเรียกจริงจัง
แล้วถ้าภาษากลางเรียกปลาชิงชัง
ปลาชิงชังคือภาษากลางแต่บ้านพี่กี้เรียกว่าปลาจิ้งจ้าง
อืม
ก็จะเนอๆหน่อย
เนอเนออะไรคะ ก็เขาเรียกกันแบบนี้ไม่ได้ว่าเนอนะคะพี่นิว
พี่นิวจะหาเรื่องอีกทำไม
โทรหาแม่อีทเลย
มึงอย่าใจเย็นเดี๋ยวคุณอีทมาและปลาหมึกน้ำดำอ่ะแม่มาอร่อยมาก
แล้วนี่แบบกินแล้วอ่ะก็คือคอนเซ็ปต์หมอมูดงเลยเว้ยอย่างเงี้ย ฉันจะฆ่าแก
จะติดคอกูเกือบตาย
เฮ้ยปลาหมึกมันยังเด้งอยู่เลยอ่ะสั่งมา
อืม
มันหมึกมันยังสดเด้งอยู่เลยอ่ะ
อืมอืม
กาแฟจากหมอมูดงเหรอ
มึง โอคอฟฟี่สั่งได้ทางไลน์แมนนะคะ เหมือนเป็นสปอนเซอร์หลักปะเข้าทุกเทป
ช่วงโควิดก็ต้องช่วยๆเขาเหมือนกัน
ทำไมถึงชื่อหมอมูดงรู้ป่ะแม่
เขาอยู่แถวมูดงหรือเปล่า
ใช่พื้นที่ตั้งร้านคือคลองมูดง
อืม
เจ้าของร้านเป็นคุณลุงชื่อหมอโนชื่อหมอ
เป็นหมอ ก็เลยเป็นชื่อว่าหมอมูดง
ก็เลยเป็นชื่อว่าหมอมูดง ซึ่งร้านนี้เป็นมิชลินไกด์ปี สองพันสิบเก้า
อืมแปลว่าตัวจริง
ถ้าอาหารใต้จริงมันต้องวัดที่นี่
อันนี้คืออะไร
ใบเหลียงอ่ะ
ใบเหลียงผัดไข่นี่ชอบกินใบเหลียงผัดไข่มากเลยนะ
เอามาเอามา
อื
อืม
มอร่อยแล้วไข่แบบเน้นๆเลยดิ
อร่อยหนูมีอะไรหรือเปล่า
อ่องจะให้เหลืออะไรไว้
ปลายัดไส้ค่ะ
ปลายัดไส้
กินให้หมด
อ่ะโอเคก่อนน้ำพริกอันนี้ก็ดูดีมากขอชิมน้ำพริกหน่อยเขาบอกว่าให้กินกับปลาจิ้งจ้าง
อืมอร่อยจังวะ
อืมน้ำพริกดีมาก หอมกะปิอ่ะกะปิเขาดีอ่ะทำโหยเขาตาไหลมาแล้วเนี่ย น้ำมูกไหล เผ็ดแม่เผ็ดเผ็ด
โอ้
อันนี้เผ็ด
ยกะปิมึงเอามาใกล้ๆเลย
ดีมากอ่ะเหลืออะไรอีกอันนี้กินยังวะยังอันนี้หมูอะไรนะแม่
หมูคั่วเกลือครับ
คั่วเกลือ
พูด พูดไม่ได้หมูคั่วกลัว หมูเครื่องกลัว หมูคั่วเกลือ
ใช่
อ่ะข้าวแบบ
อืมอร่อยมาก
อร่อย อืม
ถึงเวลาของเราแล้วนะปลาทราย
แกงส้มปลาทราย
ถึงใส่ใจผักอุ้ยปลาเทินช้อนไม่หยุดละตักเขาขึ้นมาก่อน
ลองชิมดูก่อนนะขอเช็ดช้อนเลยนะ
มันมีอะไรกันหรือเปล่าลูกเด็ก
เหมือนเสื้อพี่กี้มันจะปีกข้างหน้ามันจะมันจะเห็น
ไม่ปีดเขาส่งมาให้แล้วมันใส่ไม่ได้
อ๋อแม่ไม่ได้หนีบอะไรข้างหลังใช่ไหมครับ
หนีบหนีบหนีบตอนแรกรัดไว้เพื่อให้เชฟมันดีอะค่ะ
รัดแบบไม่ต้องแน่นเท่าเดิมไง
นี่ไม่ต้องรัดแล้วไม่ต้องรัดแล้ว
ๆอร่อยแบบ
หมอมูดงมาแล้ว
แม่กินอะไรไปอะปลากระบอกเหรอ
น้องปลากระบอกเขาคือปลาอะไรนะลูกปลาทราย
ปลากระบอกหรือปลาทรายวะ ปลากระบอกมาจากไหนอะ
อร่อยอ่ะ
นี่กินเปล่าๆเลยไม่กินข้าว
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ หมูคั่วเกลือมีมันนิดๆนะ
ดีดี เอาจริงๆนะมองอันนี้บ่อยมากอยากกลับไปซ้ำแต่ว่าคุณคนนี้
อืม ยังไม่ได้เริ่มเลย
กระพงนึ่งมะนาวมาแม่ที่นี่เขาเหมือนว่าจะใช้ วัตถุดิบทางใต้จริงๆเลยเนอะแบบเป็นปลาแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Let's try ใช่แต่ก่อน ตอนที่คุณลุงหมอกับคุณป้าเปิดร้านแรกๆเป็นตามสั่งมีอะไรก็ขายอย่างนั้นเลย
เลย วัตถุดิบตามวันนั้นใช่ไหม
มันอย่างนั้นมันเจ๋งเนาะ
จ้ะกระพงนึ่งมะนาวถึงแม้จะส่งมาจากที่แดนไกลก็ยังเป็นตัวอยู่นะคะอาจจะมีแบบไม่สวยงามเล็กน้อย
หืม
อุ้ยอร่อย
มันไม่ได้แบบจีนอ่ะอืม
อืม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  มันมีความไทยอ่ะอยากซดน้ำนิดนึงได้ไหม
อร่อยมาก
หืมมันแบบเข้มข้นถึงเครื่อง
สมศักดิ์ศรีหมอหมูดงมาก
แปลว่าถ้าไปภูเก็ตต้องไปนะเนี่ย
อืมเราจะแรป อี พี นี้ยังไงดี
มันไม่กินเลยแม่
ปลาหมอชูฉี่แม่
ปลาหมอชูชีขอเว็บก่อน
ระหว่างที่แม่เวฟว่าจะไปกินแกงนี้ผักลำเพนลำเพงหรือลำเพน ชอบผักที่แบบมีความหนึบหนึบแบบเนี้ย
จริงๆแก่ๆไปนอนบนเตียงเนอะแล้วให้ลูกหลานเอาอาหารมาเสิร์ฟอะแล้วก็เว็บข้างเตียงแล้วแม่ต้องแบบยายต้องกินร้อนๆ
เวฟอยู่ข้างเตียงอะเนาะดีมากเลยเนาะ
เออเสร็จแล้วก็มานั่งกินเงี้ยแล้วก็ดูหนังเก่าๆ
อะไรหนูหยิบโอเลี้ยงมานี่หนู แล้วดูทีวีไงอันนี้อร่อยจริงๆเลยว่ะชอบอันเนี้ยเป็นคนชอบผักอะไรแบบนี้มากเลยอะแล้วน้ำเป็นสีสวยมากน่าจะมาจากผักปะไม่ได้ใส่แบบหมึกใช่ไหม
จริงอ่ะ กูว่าใส่กะปิ
เหมือนมีความกลิ่นหมึกกลิ่นกะปิอะไรอย่างปะ
นี่เป็นคือคนโง่คุยกันเพราะไม่มีข้อ
วิเคราะห์ทำไมอะ
วิเคราะห์ทำไมเพราะไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงอ่านี่ค่ะปลาหมอค่ะ
ชูชีปลาหมอ ดูนะคะ
มีอะไรมีอะไรนะ
จะบอกว่าเดี๋ยวอาจจะรบกวนขอบคุณชุดที่เขาให้ยืมมา
เอาได้แหละระหว่างที่ฉันแงะปลาหมอให้แม่ให้แม่อบ
บ้าบ่าจากบ้าบ่าคลอเซ็ตภูเก็ต
โชว์
แม่ชุดโชว์ชุด บ้าบ่า จากบ้าบ่าคลอเซ็ตภูเก็ตขอบคุณค่ะ
คอเสร็จ ขอบพระคุณค่ะ แงะปลาต่ออุ้ยแล้วมันในนี้มันนุ่มมากเลยอ่ะเนื้อแบบ
มึงว่าน้ำชูฉี่ต้องเลิศอ่ะ
แม่เอาจานมาจ้ะ
อ่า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 
วายเจ้าอีกละ
มึง
เห็นมือไง
อร่อยมาก เกิดมาไม่เคยกินน้ำชูชีอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยมึง เนี่ย ฉันเกือบไม่กินเขาอะมึง
นี่คือปลาแบบแม่อบ
คือถอดจิตแล้วว่า
อร่อยมากนี่มีก้างด้วยนะเคี้ยวก้างเลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยก้างรูดไปตามคอเลยอ่ะ ก็ยังกินนะไม่คายอ่ะ
โอ้ยอร่อย
อุ้ยอร่อยจริงอ่ะอันเนี้ย
แม่มึงเอ
อุ้ยเผ็ด้ร้อน
ย ชูชีอร่อยมากเลยอะอยากให้กินอ่ะ
เวลากินอาหารใต้มันต้องเผ็ดแบบเนี้ยเผ็ดแบบน้ำตาไหลเผ็ดแบบน้ำมูกไหลอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะทานอาหารใต้แบบอร่อยอร่อยนะเขามีอาหารที่ไหนบ้างนะที่เขาเสิร์ฟอะส่งอะ
อืม คือในช่วง social distancing แบบนี้บางทีก็สงสารธุรกิจในหลายภาคส่วนเนาะ
หลายที่ที่แบบว่าต้องปิดร้านเพราะว่าคนนั่งไม่ได
ใช่ธุรกิจสายการบินธุรกิจร้านอาหารถ้ามีบริการแบบนี้ก็จะช่วยเขาได้
้
อี พี นี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะแต่เราไปเจอจริงๆแล้วว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีเข้าไปดูได้ที่
ไม่มีค่ะ
ไลน์ at our market ก็ได้ค่ะ
เว็บไซต์ก็มีนะคะคุณโอบ
แล้วก็เว็บไซต์ our market Thailand dot com ก็จะมีกระจายกันอยู่หกจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
.com นะที่สวนมีไป
ไปภูเก็ต สุราษฎร์ หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช
ไม่รับป่ะบอก
เนี่ยแสดงว่า
หนูหิวกันหนอเรียกเวลาถ่ายทำก็จะมีทีมงานอยู่อย่างเงี้ย
ทีมงานที่ยืนหิวโหยกันอยู่นะคะ
ใช่
และสาปแช่งทุกคำที่เรากินเข้าไปไม่หยุดจ้ะจะกินจนให้แบบเหลือที่ต้องแบบแย่งกันอะ
อืมช่วงนี้ก็ stay home กันไปก่อนนะคะดูแลตัวเองเท่าที่ทำได้วันนี้
ไม่เราก็เราก็ระวังตัวกันอยู่แล้ว
โอบแบบกี้ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดช่องสับนางแมวป่าด้วยครับ
ฝาก
เดี๋ยวให้น้องน้องน้องฝากอ่องฝาก
อองฝากหน่อยสิวันนี้แม่ปากเต็ม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนางแมวป่าด้วยนะคะ
ใครไปบอกเขาว่าเขาน่ารักวะ อืม
มาให้โอกาสเขาทำไมเนี่ยฮะ
บูก็ลองดูไม่คิดว่าจะขนาดนี้ เอาค่ะใครอยากกินไหมคะมันอร่อยนะ
นี่อันนี้เลิศเร็วพี่บอมมาเอาจาน
ชูชี
ถ้ามันนี้อร่อยมากเลยอะ
แม่กี้ชอบเปรี้ยวใช่ไหม
ชอบเปรี้ยวๆแบบชอบผักแบบนี้ชอบกินผัก
พี่บอมอร่อยไหมครับ อร่อยครับนี่เราทำได้
เนี่ยเนี่ย ทุกคนรอคอยเวลานี้อันนี้ก็อร่อยนี่เผ็ดดีมาก
แต่อีลากรรมวันนั้นอร่อยจริง
อร่อยมากแม่มอชิมสิ ผักมันแบบอารมณ์ใบผักบุ้งอะแต่มันเด้ง
ผักเด้งอ่ะ
เหมือนมากินข้าวบ้านแม่เหมือนกันนะ
และนี่คือผู้หิวโหย ที่เราดูแลอยู่มาตลอดนะคะ เด็กๆยังรอคอย อาหารจากทุกคนอยู่
แบบ ก็คือ มองหน้ากับพี่บอมว่าเมื่อไหร่จะ wrap up
และที่แวะมาเพราะว่าวันนี้ อีเวนต์ไม่มีกองสวัสดิ์